สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่อาจารย์วางให้นี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเด่นล่างนะคะ เพราะเด่นเด่นล่างนี้นะคะ ก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมก็ยังต้องให้ผู้ชมได้ชมกันให้มันหลากหลายสูตรขึ้นไปนะคะ อาจารย์จะ แบ่งปันนะคะจะเป็นสูตร สูตรเด่นล่างระยะยาวนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ที่อาจารย์วางให้ไปนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม อาจารย์สอนไปแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะมา ตั้งแต่นะคะงวดที่ออกเจ็ดศูนย์นี่ระยะทั้งหมดนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกงวดรวดเลยนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็งวดที่แล้วก็สอนให้ไปนะคะ วางให้ไปแล้วด้วยนะคะ อาจารย์จะสไลด์ให้ชมอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบนะคะ เพราะในคลิปนี้อาจารย์จะวางทั้งหมดสามสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ จนถึงงวดงวดที่แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ เก้าสองสามนะคะ มันจะไปชนกับสูตรสี่ตัวที่อาจารย์วางไว้ให้นะคะที่เป็นเลข เลขอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์บอกให้นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะสามหนึ่งสามสี่แปดหนึ่งสามสี่แปดนะคะหนึ่งสามสี่แปด อันเก่านะคะ เป็นสี่หลักของอาจารย์นะคะหนึ่งสามแล้วก็สี่แปดนี่นะคะ ที่อาจารย์ให้ไปกับเก้าสองสามนี่นะคะเก้าสองแล้วก็สามนี่ยังมีสูตรอื่นๆอีกนะคะเฉพาะสูตรนี้นะคะที่บัญชนเลขสามอาจารย์ก็ให้ไปที่เจ็ดสามนะคะสำหรับงวดที่แล้ว พอมางวดนี้นะคะให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้ก่อนนะคือหกเก้าศูนย์นี่ถ้าเก้าไม่มาก็จะเหลือหกกับศูนย์นี่นะคะเฉพาะสูตรนี้นะเออระยะยี่สิบหกงวดนี้คือไม่หลุดนะคะอาจารย์จะมาบันทึกไว้ให้นะคะเออไว้ในในในช่องนี้นะคะก็คือ อะไรนะคะหกเก้าศูนย์นะคะตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ กำลังจะวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมนะช่วยช่วยกันวิเคราะห์นะคะเราอยู่ในช่องเดียวกันนะคะเราต้องรักและสามัคคีกันนะคะเราเราเราถึงจะมีโชคนี่นะคะตรงนี้นะคะก็คือหกเก้าศูนย์นี่ค่ะสูตรที่สองนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะดูอีกตรง ตรงสูตรนี้นะคะ อาจารย์จะบอกให้นะคะ สูตรนี้ก็เป็นเดินเดินค่อนข้างดีนะคะ อาจารย์อาจารย์ ถึงแม้จะมีหลุดไปบ้างนะ มีหลุดไปบ้างไปดูก่อนนะคะ อ่ะ เปเปไปไปนะคะ เพราะโต๊ะทำงานอาจารย์นี้ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากปากกาดินสอแล้วก็ เออ สูตรหวยทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่เป็นสูตรระยะยาวนะคะ เอ่อเป็นเราจะใช้ที่หลักหมื่นบวกกันสองครั้งร้อยบนนะคะ หน่วยหน่วยล่างแล้วก็บวกสี่ตัวนี้เป็นสี่คงที่จะมีค่าเท่ากับ x กับบวกหนึ่งกับบวกสี่จะเป็นทั้งหมด สามตัวเหมือนกันนะคะ กับเหมือนกับสูตรเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ที่เราได้มาที่เอออะไรคะหกเก้าศูนย์นั่นนะคะ ก็ยังมีติดเลขศูนย์นะ ต่อมาเรามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็ตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดสามนี่สูตรนี้จะยาวกว่านะคะ มันทั้งหมดสามสิบห้าสูตรนะสามเออสามสิบห้างวดนะคะท่านผู้ชมจะยาวกว่าสูตรระยะยาวเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะอ่าตั้งแต่เจ็ดสามแต่สูตรนี้มีหลุดนะคะ แต่เราใช้แค่สามตัวโดยไม่มีการปรับสูตรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าหลุดก็ปล่อยให้หลุดไป เพราะว่ามันหลุดแล้วมันเข้าเสมอนะคะอ่าตรงเจ็ดสามนี่ท่านผู้ชมก็ลองชมดูนะคะ อาจารย์ทำมาให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ก็จะเข้าทุกงวดเลยนะมาตรงไอ้เก้าห้านี่ก็คืออตัวเด่นก็คือหนึ่งสองหกนี่ก็จะหลุดไปนะคะเก้าห้า สิบเจ็ดงวดแล้วค่ะหลุดหนึ่งงวด แล้วก็กลับมาเข้านะคะพอหลุดแล้วเข้าเลยนะคะคือห้าเจ็ดนี่นะคะ หลังจากเข้าแล้วก็หลุดอีกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะแต่พอมันดูแล้วมันหลุดแล้วมันเข้าเสมอนะคะพอมันหลุดแล้วมันก็ดีนะคะหลุดแล้วเราก็จะได้เราจะได้จับไปเลยนะคะอย่างนี้นะคะหลุดตรงแปดสองนี่ก็เข้ามานะคะตั้งแต่แปดสามค่ะเข้ามาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมพอตั้งแต่ ออกที่ ศูนย์เจ็ดนี่นะคะหลุดอีกนะคะ รวมสรุปแล้วสาม สามงวดแล้วนะคะจากทั้งหมดเท่าไหร่ยี่สิบห้างวดนะหลุดสามงวดเองนะคะถือว่าน้อยนะคะท่านผู้ชมนะมันไม่ได้เข้าแล้วหลุดหลุดแล้วเข้าอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ยังมีโอกาสให้เราลุ้นมานะคะอีกต้องหลายงวดนะคะนะห้างวดเลยนะคะ แล้วก็หลุดนะคะท่านผู้ชมหลุดแล้วมันก็มา สองสามเจ็ดนี่นะคะมาออกที่ศูนย์สามนี่จะเข้าที่หลักหน่วยนะคะสูตรนี้มันก็จะบางทีก็มีสิบบ้างหน่วยบ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์ย้อนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะนี่ค่ะ ก็บางทีก็สิบยาวไปเลยนะคะก็มีหน่วยด้วยนะคะเนี่ยสิบนะคะ เราจะสังเกตแต่ตอนแรกๆนี่นะคะของตั้งแต่ที่ทำมา แรกๆเลยก็จะเป็นที่หน่วยเลยนะคะท่านผู้ชม แหละหน่วยแล้วก็มาสิบมันก็มาหน่วยอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เรามาดูต่อตั้งแต่งวดที่ยี่สิบหกนะที่เข้ามามาดูงวดที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ งวดที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็จะ เน้นนะคะมาทางที่หลักสิบมากกว่านะคะแล้วก็จะมาที่สองตัวด้านหน้านี่ข้างหลังนี้ก็จะไม่ค่อยมานะคะ แต่มางวดที่เราจะใช้นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะนะ บางครั้งเราอาจจะไปชอบที่สองตัวข้างหน้านี้ก็คือห้ากับหกนะคะท่านผู้ชมห้าหกออกห้าสามอันนี้ก็คือห้าหกเหมือนกันนะคะมันออกมาแล้วแบบนี้นะคะไม่แน่มันอาจจะโยกมาเป็นตัวที่สามนี่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรของสามตัวนะคะท่านผู้ชมมันไม่ใช่สูตรสองตัวนะถ้าเป็นระยะยาวนะเนี่ยค่ะดูสิคะจะเป็นสามตัวนะคะ ข้างหลังนี่มันก็มานี่ใช่ไหมตรงข้างข้างส่วนตรงนี้นะคะที่ออกมาสี่ห้าอะไรพวกนี้นะคะสี่ห้าหนึ่งเจ็ดจะมาสามตัวหลังนี่เลยนะคะนะคะ มันก็มีแน่นะคะมันจะอาจจะมาด้านหลังได้นะคะจะให้ระวังไว้เฉยๆนะคะท่านผู้ชม นี่อ่ะอันนี้สามสิบห้างวดนะ อันนี้คือสามสิบห้างวดหลุดไปสามงวดนะคะสามงวด หลุดสามงวดสำหรับงวดนี้ก็คือห้าหกและศูนย์นะคะลองดูนะคะห้าหกศูนย์ อาจารย์จะเขียนไว้ให้นะคะตรงนี้นะคะก็คือ นี่ ห้าหกศูนย์นะคะอันนี้จะเป็นสูตรที่สามนะคะของคลิปนี้นะอ่ะ สูตรที่สามแล้วนะคะนี่เมื่อกี้หกเก้าศูนย์เลขเก้าถ้าเราไม่ชอบก็เหลือหกกับศูนย์ที่น่าสนใจนะคะก็คือตัวนี้ หกนี่ก็ กระแสก็มาแรงเหมือนกันนะคะเลขหกนี่นะคะ ต่อมาเมื่อกี้ห้าหกศูนย์นะคะอ่า ทั้งห้าทั้งหกทั้งศูนย์เลยนะคะคันนี้สวยทั้งหมดเลยอ่าทั้งห้าอ่าทั้งหก อ่าด้วยนะคะห้าหก ห้าหกศูนย์อ่า นี่สองสูตรเลยนะคะเป็นระยะยาวทั้งคู่เลยทีนี้เรามาลองดูสูตรนี้บ้างนะคะสูตรนี้ สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะกำลังเดินนะคะสิบสามงวดนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ เอฟ ซี แบ่งปันมาให้นะคะไม่ใช่สูตรของอาจารย์นะ เอฟ ซี แบ่งปันมาให้เอ่อ ถ้าอาจารย์ชอบก็ลองลงให้ F ให้ เอฟ ซี ชมกันนะคะให้สมาชิกของช่องนะคะแบ่งปันกันมานะคะสมาชิกแบ่งปันให้สมาชิกด้วยกันนะคะอาจารย์ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางในการนำเสนอนะคะ ในสูตรจะบอกว่าใช้แสนบวกกันสองครั้งนะคะ บวกสิบล่างสองครั้งแล้วก็บวกหน่วยล่างแล้วเราก็จะบวกที่สามคงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินไปนะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนี่นะคะ เราก็จะมาดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดแรกนะคะอาจารย์ก็แกะมาแล้วนะคะหลักแสนก็คือเลขแปดนี่เอามาสองครั้ง สิบล่างนะคะก็คือเลขเก้าเนี่ยเอามาสองครั้งหน่วยล่างก็คือเลขสองนะคะ แล้วก็ แล้วก็ออกบวกกับสามคงที่เราก็ลองบวกดูนะคะแปด แปดเป็นสิบหก หกกับเก้าก็เป็นสิบห้า ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกกับสามคงที่ก็เป็นเก้าก็เดินไปนะคะเก้าศูนย์หนึ่งออกมาที่สามศูนย์นะคะจะเป็นงวดแรก ลองดูนะคะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าสูตรมันจะมาที่สูตรไหนกันแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ที่อาจารย์ต้องเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็ทำเพื่อให้ เอฟ ซี นั้นให้อยากจะให้มีโชคนะคะเข้าใจอาจารย์ด้วยนะบางท่านก็เป็นห่วงเป็นใยอาจารย์นะให้อาจารย์พักผ่อนบ้างบางทีมันก็อยากพักนะท่านผู้ชมแต่มันพักไม่ได้นะคะมันมันยังไม่ทราบเลยนะคะว่าณเวลานี้เราจะเด่นไปทางตัวไหนนะคะท่านผู้ชมลองดูก่อนนะอ่ะตรงนี้นะคะเจ็ดแปดเก้านี่นะคะเป็นตัวเด่นนะคะมาที่ห้าเจ็ดนะคะตรงนี้นะคะ ต่อมาศูนย์หนึ่งสองนี่ก็ยังเข้านะคะเป็นศูนย์เจ็ดนี่นะคะ งวดที่สี่นี่ก็ศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะออกมาที่ศูนย์สามนี่ค่ะนะ งวดที่ห้านะคะก็ศูนย์หนึ่งสองนี่ค่ะนะออกมาหนึ่งศูนย์สำหรับ สูตรงวดนี้ก็เข้ามาถึงสองตัวเลยนะคะ ต่อมาได้สามสี่ห้าก็ออกมาที่ห้าแปดนะคะนี่ค่ะ ต่อมาก็เจ็ดแปดเก้าออกมาที่ศูนย์เก้านะคะ มาเลขที่เลขเก้าที่เป็นหลักหน่วย งวดที่แปดนี่นะคะสี่ห้าหกก็ออกศูนย์หกนี่ก็ยังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมนะ แล้วงวดที่เก้าก็หนึ่งสองศูนย์ออกที่ศูนย์สองนี่นะคะนี่ค่ะ แล้วก็หนึ่งสองสามนี่ออกที่เก้าสองนะคะนี่ค่ะ กับเก้าศูนย์หนึ่งนะคะออกมาที่หกหนึ่ง งวดที่แล้วนะคะสี่ห้าแล้วก็หกออกห้าสามสูตรนี้นะคะก็ยังเข้าอยู่นะคะ เอฟ ซี แบ่งปันมานะคะท่านผู้ชมนะ แล้วเรามาลองแกะงวดนี้ดูนะคะหลักแสนนะคะบวกกันสองครั้งแล้วก็สิบล่างแสนก็คือเลขหกในสองครั้งสิบล่างก็คือเลขห้านะคะเลขห้านี่ก็เอามาสองครั้งเหมือนกันแล้วหน่วยล่างนี่เอามาครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็บวกกับสามคงที่เรามาจัดการบวกกันเลยนะคะหลักแสนคือเลขหกนี่เอามาสองครั้งสิบล่างเลขห้ามาสองครั้งหน่วยล่างเลขสามมาหนึ่งครั้งแล้วบวกกับสามคงที่นะคะหกกับหกก็เป็นสิบสอง สองบวกกับห้านะคะก็เป็นเจ็ดนะคะเจ็ดนะคะบวกกับห้าก็เป็นสิบสอง สองบวกกับสามก็เป็นห้า ห้าบวกกับสามก็เป็นแปดนะคะได้แปดแล้วก็เดินต่อไปเลยนะคะแปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เออถ้าเกิดสายแข็งนะคะที่เป็นเลขเก้านี้นะคะดับอยู่จริงนะคะก็จะเหลือตัวเด่นที่เป็นเลขแปดกับเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมและท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ จากงวดที่ออกห้าแปดนี่นะคะมันจะโยกมาอยู่ที่สองตัวท้ายนี่เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะก็คือเนี่ยค่ะสองตัวนี้นะคะไม่เลขตรงกลางกับเลขตรงท้ายนี่นะคะ ตัวหน้านี้ก็จะยังไม่มานะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจารย์ก็ว่าถ้าเกิดเก้ามันไม่มานะคะเอ่อศูนย์ตัวนี้มันก็จะเด่นจะเด่นมากกว่าแปดนะคะท่านผู้ชมก็ลองมาจับดูนะคะตรงนี้นะคะอาจารย์ก็เอามาให้ไว้ตรงไอ้แปดเก้าศูนย์นี้ยกมาเป็นสูตรนี้เลยนะคะเป็นสูตรที่หนึ่งนี่นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นในสามสูตรนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า ของสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งนี้ก็จะชอบมาสองตัวหลังนี่ใช่ไหมคะจะชอบมาคู่นี้อาจารย์ใช้ดินสอนะคะ วงไว้จะชอบมาคู่นี้ นี่นะคะชอบมาคู่นี้ ที่เป็นส่วนใหญ่นะคะอ่ะเก้ากับศูนย์นี่ถ้าเกิดเก้านี้ไม่มาก็จะเหลือศูนย์ตัวนี้นะคะ ส่วนสูตรที่สามนี่ที่อาจารย์ให้ชมนะคะ ช่วงหลังๆมานี่มันก็จะชอบมาคู่นี้นะคะคู่นี้ ส่วนระยะยาวนี้ที่ไม่หลุดเลยนะคะก็จะเป็นตัวแปรไปนะคะเป็นสูตรตัวแปรไป อ่าถ้าห้ากับหกนี้มาคู่ข้างหน้านี่นะคะอ่าแล้วลองท่านผู้ชมลองคิดดูสิคะว่าตกลงถ้าเป็นห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์หรือว่าศูนย์หกอย่างนี้นะคะถ้าห้าศูนย์อ่าตัวนี้ก็ได้ศูนย์ถ้าศูนย์หกอ่าตัวนี้ก็ได้หกนะคะคือถ้าเป็นศูนย์นี่มันก็จะไม่หลุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสามสูตรนี้มันจะเด่นสุดถ้าตัวชนก็คือเลขศูนย์นะคะถ้าศูนย์มาแล้วจะศูนย์อะไรนะคะศูนย์กับตัวข้างหลังนี่จะเป็นเลขอะไรแบบนี้นะคะหรือ ถ้าพอจับได้แล้วเราก็กลับตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์มีนะคะอาจารย์จะให้ดูนะหวยที่ออกในวันจันทร์นะคะย้อนไปทั้งหมด เจ็ดปีซ้อนเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ชมนะคะอ่าอยู่ที่เล่มไหนนี่ คิดก่อนนะคะท่านผู้ชม น่าจะเป็น อาจารย์อยู่ตรงไหนเอ่ยเจ็ดปีซ้อน จะได้ดูไหมนี่ อืมอาจารย์ ฟังเออน่าจะอยู่ในเล่มนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะท่านผู้ชมจะได้ชมไหมนี่ เพราะว่าเออ นี่ค่ะนะคะท่านผู้ชม ของเก่ามันก็ ของเก่าของวันเสาร์นะคะที่อาจารย์เคยให้ให้ชมไปนะคะแต่อาจารย์ในเล่มนั้นอาจารย์จะให้ดูจะมีแค่สองสามงวดตรงนี้นะคะที่เป็นวันเสาร์นี่ อาจารย์ ในในสูตรนั้นนะคะอาจารย์จะให้ดูตรงตรงนี้นะคะของวันเสาร์ที่ออกมาแล้วนะคะก็มีเออตรง ห้าห้า ห้าแปดกับห้าสามนี่นะคะน่าจะประมาณเออตรงนี้นะคะสามแปดนี่ของงวดที่แล้วนะคะตรงนี้ เฉพาะตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณตรงนี้นะคะ อาจารย์จัดไปเพราะมันจะเป็นของปีหกสี่หกห้านะคะหกสี่หกห้านี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ค่ะเก้าสองสามแปดแล้วก็ห้าแปดนี่นะคะเดี๋ยวเฉพาะที่มันมาตรงแปดแปดนี่นะคะซ้ำกันนะคะส่วนใหญ่มันจะมันจะติดของเก่ามานะคะอันเก่านี่นะคะอย่าถ้ายกตัวอย่างแค่ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเฉพาะวันเสาร์นี่อันนี้จะเป็นเจ็ดปีเลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ให้ดูนะคะเดี๋ยว ใครได้ดูคลิปนี้ก็จะเห็นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อาจารย์ทำไว้สถิตินะตั้งแต่ปีห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์แล้วหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่จนถึงหกห้านี่เลยนะคะก็คือเจ็ดปีนะคะทั้งหมดนี้เจ็ดปี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่า เจ็ดก็หลายปีนะคะท่านผู้ชมนะ อืมส่วนใหญ่นะคะฉลากก็ออกที่แบบ มันจะแบบ คล้ายๆมันจะติดของเก่ามานะคะงวดเก่ามานะเดี๋ยวลองดูของวันเสาร์ก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะเป็นวันเสาร์นี่วันเสาร์นี่ของปีตั้งแต่ห้าสิบสี่มาเลยนะคะ อาจารย์ทำไว้นี่นะคะ มันบางทีมันก็จะติดอย่างอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างห้า ห้าตัวนี้มันก็จะมาย้อนมานี่นะคะสามตัวนี้มันก็จะมาด้วยกันนะคะ นี่โดยเฉพาะช่วงปลายๆนะคะช่วงหลังๆมานี่นะคะจะมาบ่อยเลยนะคะ นี่ค่ะออกแปดเก้าแล้วก็ออกเก้าแปดนี่นะคะแปดเก้าเก้าแปดสี่หกแล้วก็สองหกนะคะแล้วก็มาหกเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะมันจะพัวพันกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้ของวันเสาร์นะ นี่ค่ะที่ใกล้ๆที่เราจะใช้นี่นะคะ เนี่ยพอออกห้าหกแล้วก็มาออกหกสี่เนี่ยมันจะติดมาตรงนี้นะคะนี่หกกับหกนี่แล้วมาออกห้าสองนี่ก็จะมาตามมานี่นะคะนี่อ่ะ ศูนย์หกนะคะแล้วก็สองสองเก้าสองนี่ฮะสองมานี่นะคะแล้วก็สองมานี่นะคะแล้วก็ตรงเอ่อ สามแปดนี่นะคะกับห้าแปดนี่ก็จะคู่นี้นะคะ ทีนี้งวดที่แล้วนะคะที่ออกห้าสามนี่ของวันเสาร์นะเห็นไหมคะ นี่จะมาคู่นี้เลยนะคะเนี่ยสามห้านี่แต่แต่ว่ามันพัวพันมาตรงนี้นะคะคือเลขห้านี่ยาวมานี่เดี๋ยวพอวันเสาร์ถ้ามันออกวันเสาร์อีกเดี๋ยวอาจารย์จะเอาตรงนี้มาให้ชมนะคะว่ามันจะเป็นเลขอะไรจะเป็นห้าหรือว่าจะเป็นสามที่จะมาพัวพันมานะคะ ตอนนี้เรามาดูของวันจันทร์ที่เราจะใช้นี่นะคะเฉพาะหน้านี้นะ ตรงนี้นะคะเนี่ยพอสองสี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยสองสี่ก็มาสี่หกนี่นะคะนี่สองสี่แล้วมาสี่หก นะคะอันนี้จะคือหวยย้อนปีนะคะท่านผู้ชมนะที่ออกของวันจันทร์พอมาเก้าเจ็ดนะพอมันออกสี่หกต่องวดต่อมามันจะเป็นเก้าเจ็ดนะคะมันจะไม่มีติดนะคะตรงนี้นะคะ แล้วเก้าเจ็ดแล้วมันจะออกเจ็ดสามค่ะก็จะมีเลขเจ็ดนี่ค่ะติดพันมานะติดพัวพันมานะคะท่านผู้ชมนะพอเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามพอเจ็ดสามออกสองสามนะคะเลขสามตัวนี้ก็จะย้อนกลับมาตรงนี้นะคะอันนี้วันจันทร์แล้วนะอันนี้วันจันทร์แล้วนะพอสองสามออกที่เก้าห้าจะไม่มีตัวเก่าย้อนมามานะคะตรงนี้ พอเก้าห้างวดต่อมาคือเก้าสองนะคะท่านผู้ชมเก้าสองก็คือเลขเก้าที่อาจารย์ทำดินสอไว้นี่นะคะนี่ค่ะเก้า เก้าห้าแล้วก็เก้าสองนะ พอเก้าสองแล้วต่อมาจะเป็นศูนย์ ศูนย์เก้านะคะที่ออกเคยออกวันจันทร์ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมาที่ศูนย์เก้านี่ค่ะเลขเก้าตัวนี้นะคะก็จะผัดพันมานะคะพัวพันมาอาจารย์ให้อาจารย์ทำเป็นแนวดินสอนี้ให้นะคะ อันนี้ของอาจารย์เองนะทำทำเลอะไม่เป็นไรแต่ยังเห็นอยู่นะคะนี่เก้าสองแล้วก็มาศูนย์เก้าเลขเก้าก็จะผูกพันมานะคะพอศูนย์เก้าแล้วงวดสุดท้ายสุดเลยนะคะที่เคยออกของวันจันทร์ก็คือศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมศูนย์หกก็จะเลขศูนย์นี่นะคะพันมานะคะนะแต่ถ้างวดนี้มันจะพันนะจะพัวพันอีกก็จะมีนะคะศูนย์กับหกนะคะหกอะไรก็ว่าไปนะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะก็คือศูนย์นี่กับหกนี่นะคะทำยังไงดีนะนะมันก็จะเป็นหกที่มาตรงนี้นะคะอ่ะหกที่มาตรงนี้อ่ะ หกที่มาตรงนี้ถ้าไม่หกมาตรงนี้ก็เป็นศูนย์นะคะอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะเข้าใจนะคะ เลขหกก็พันมานี่ถ้างั้นก็เป็นเลขศูนย์อาจารย์โยงก็ได้นะคะศูนย์ก็มาอยู่ตรงนี้นะคะมันจะพันกันนะคะหกจะหกอะไรศูนย์ก็จะศูนย์อะไรชอบตัวไหนก็กลับลำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเลขศูนย์นี้ก็มีโอกาสนะคะเดี๋ยวถ้าออกเลขอะไรแล้วอาจารย์จะลบตรงนี้ทิ้งนะคะแล้วก็เอาเลขที่ใส่มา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 ใส่ไว้ตรงนี้ต่อไปนะคะเพื่อเก็บเป็นสถิติไว้นะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ให้ดูแล้วนะคะอันนี้คือวันวันจันทร์นะตรงนี้ก็คือวันจันทร์เขียนไว้ไว้เลยนะคะคือวันจันทร์ที่หวยจะออกนี่นะคะ ศูนย์กับหกนี่เป็นตัวเก่านะคะจะมาต่อไปไหมนะคะเพราะว่ามันพัวพันพัวพันกันมาหลายงวดอยู่นะคะที่ใกล้จะออกของงวดนี้เหมือนตรงนี้นะคะเหมือนของวันอันนี้ก็คือวันเสาร์อันนี้ก็วันจันทร์นะเดี๋ยววันอื่นๆค่อยมาดูนะคะเอาแค่เพราะตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะลบทิ้งนะโอเคนะคะอ่ะให้ดูตรงนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ตัวนี้นะคะก็น่าสนใจนะคะแล้วก็จะศูนย์อะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วต่อมาเลขที่น่าสนใจก็คือเลขหกนะคะอ่ะหก กับหกนะ จะหกอะไรนะคะ ศูนย์อะไรแล้วก็จะหก ตามไปด้วยเลขอะไรนะคะแล้วจะแล้วเราจะจะกลับตัวด้วยนะคะเนี่ยได้ต่อไปสองชุดนี้นะคะ จะยังไม่ทราบว่าจะเป็นหกอะไร ศูนย์อะไรนะคะอย่าทิ้งนะคะหรือมันจะมาศูนย์หกอะไรแบบนี้นะคะลองดูถ้าศูนย์หกมันแต้มมันจะไม่ได้นะคะท่านผู้ชม ลองเอาศูนย์นี่มาจับกระแต้มก็ได้หรือหกนี่จะมาจับกระแต้มก็ได้นะคะอันนี้ให้ดูนะคะเออก็ มากหลายปีเลยนะคะตรงนี้นะคะอาจารย์ทำต่อๆไว้ให้เลยเพราะอาจารย์มีสถิติมี มีเก็บอันนี้ไว้นะคะเก็บใบตรวจไว้นะคะอ่าเป็นเออเป็นละมากกว่าสิบปีนะคะของที่ของอาจารย์มีอยู่นะคะจนเก่ามากเลยนะคะท่านผู้ชม เก่าเก่ากึกเลยก็มีนะคะ จนมันจางไปหมดแล้วนะคะมันกรอบแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยค่ะให้ดูนะคะเนี่ยเก่ามากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ตั้งแต่ปีห้าเก้า ตรงนี้นะคะเหลือง เหลืองจริงๆของจริงอะเหลืองนะคะแต่ในโทรศัพท์นี้ไม่ไม่เหลืองนะคะของจริงนี่เหลืองเหลืองกรอบเลยนะคะ ไอ้ทีนี้นะ ทีนี้ก็ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยน่าสนใจคือศูนย์กับหกนะแต่ตรงนี้คือศูนย์เยอะเลยนะคะอ่าตามนี้นะ อย่าให้หลุดนะคะท่านผู้ชม อ่า ประมาณนี้นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ ฝากนะคะเป็นสูตรนะคะเป็นสูตรเด่นล่างทั้งหมดเลยนะคะก็มีหลากหลายสูตรนะคะที่อาจารย์วางให้เมื่อสักครู่นี้นะคะดูซิว่างวดต่อไปนี้มันจะมาต่อไปไหมนะคะจนถึงตรงนี้มันก็ยังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ